ค่ะวันนี้นะคะเคจะตำพริกไตปลาค่ะ น้ำพริกไตปลาไตปลาเคดองเองค่ะมาดูกันนะคะ ก็มีไตปลาค่ะ ไตปลาต้ม แล้วก็พริกโขกหยาบ ตะไคร้ มะนาว ใบมะกรูดกันเลยนะคะ ไปค่ะ น้ำพริกไตปลานะคะมาทำกันเลยค่ะ พริกสามสิบเม็ด ไตปลาประมาณ ครึ่งลิตรไตปลาต้มนะคะไตปลาเคียดองเองค่ะ ผงนัวหรือผงชูรสค่ะครึ่งช้อนกาแฟไม่ต้องใส่น้ำปลานะคะเพราะว่าเค็มแล้ว ตะไคร้ค่ะตะไคร้ซอยนะคะตะไคร้ก็เอาแกนกลางออกแล้วก็ซอยใบมะกรูด ใบมะกรูดสักสี่ห้าใบตะไคร้สองต้น ถั่วฝักยาวสองฝัก กระเทียม หนึ่งหัวกระเทียมซอย คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ น้ำพริกไตปลาสูตรเคีย แล้วก็จัดลงจานค่ะกินกับผักสดนะคะ มะเขือพวงมะเขือเปราะผักบุ้งแก้วแตงกวาถั่วฝักยาวสายบัวลอเกอร์แล้วก็ชะอมดิบค่ะหน่อไม้ต้ม อร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยนี่ค่ะ น้ำพริกไตปลานี่แตงเลยค่ะ จิ้มน้ำพริกเลย อืม แตงอ่อนๆ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ น้ำดิบหมด บ๊ายบาย